Happy New Year 2026 ค่ะ วันนี้เขาดาวน์นะคะ ทุกคนค่ะ ก็กินเลี้ยงปาร์ตี้ที่บ้านเล็กๆนะคะ
ไม่เล็กนะ
ครับไหมครับก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเซนยอแบบไหน เซนยอเขาสอนสวัสดีครับแบบไหน เอ
นะเอามาแม่มาเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นน้องๆทำไฟนะครับ ผมจัดปีใหม่ เอาซอยกันนี่ พี่น้องต้นคริสต์มาสเด้อนี่ต้นคริสต์มาส ผมบ่แม่นเขามายกสายไฟผมเด้อ น้องๆเขาเฮ็ดต้นคริสต์มาสพี่น้อง อยากใส่หยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอาใบมะกรูดใส่พะแนงให้ตาเสิร์ชจ้ะ
บ่ อู้ยพะแนง ลงเฮ็ดได้นี่
มีแกเป็นคนทานกะสิคาโลเคเลอยู่
โอ้ยเธอ คาโลเคเลอีหลีล่ะ
คาโลเคเล
บ่สร้างบ่ส่ง
มีแกเป็นคนเฮ็ด
อีหยังล่ะ
ก่อไฟ ก่อไฟ คนดัง คือเขา
โอ้ย
ติดแล้วนี่
บรรยากาศ
บรรยากาศบ้านเราจัดปีใหม่นะครับผม วันนี้ 100% ปีใหม่ ใส่ไฟใส่อะไรเรียบร้อย
พี่ไฟฟ้าทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้เบาๆกันเนี่ย
ทำอะไร ไปหาฝาหม้อมาปิด ไม่ยืนไล่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรสักที
ก็บ่เมื่อย
เอา อย่างยังตักกินใหญ่
มันจะค่ำนี่ดอกลูกเอ้ย สิกินหมดเลย มันสิกินน้ำหมูเลย
ได้แล้ว ได้หลายใหญ่ นี่พะแนงครับ
โอ้ คุณลูกอีหลีบาดแซ่บ
ไว้ใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ คัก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 
กินคำหนึ่งซิเบิ่งกันนะยาย ซิเบิ่งเอา ซิเบิ่งกันนะ เอาลองเบิ่ง เป็นไง
ฮอต
แซ่บปะ แซ่บไหม
ทำไมเผ็ดแซ่บเลย
เอ้ย แปะสะปลาพี่น้อง คักบ่ อันนี้ทีมงานนี่ อุบลนี่ เสี่ยก๊อฟกับเสี่ยอาม เอ้ย พี่น้อง พี่น้องเบิ่งซุปหางงัวพี่น้อง เอ้ย เมื่อกี้ล่ะ เบิ่ง ใหญ่ว่าจะอุบลนะ เอ้ย เนี่ย บ่เอาเห็ด เอ้ย คักเห็ดรอบอันนี้เนาะ อ๋อ เบิ่ง
ต้อนรับดีคักเด้อไทย
คักคักคัก พ่อเฒ่าเรากินเมนูตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นเด้อพี่น้อง ฟังหมอลำแล้ว คือได้เลย <laughs> เอ้ย ของแท้บ่บัดนี้ ป้าด พี่เพื่อนนี่ โอ้ เปื่อยๆเลยนะ
เปื่อยจนหล่อน
คนสวยของผม เอ้ย ครับ ของแท้
อันนี้นี่ หัวเห็ดแซ่บแซ่บ
เห็ดแต่ใจเมียเนาะสิแซ่บตัว
กินโลด ตักกันคำใหญ่ก็ตักโลด
เห็นยังไงยอง กินหลายรอบเนี่ย เอา
กินข้าวไหม หิว
เป็ดออกบานนี่ คือป้าไว้
เอาไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะแล้วยังไง
ไปไม่ได้ค่ะ วายุ อย่าเรียกอ้ายมันไม่พอ
นะครับพี่น้อง
เข้าใจไหมคะ
โอ้ แต่บอกครับ
อายให้มึง ดูยอครับดูยอ
มันฟุกมันฟุก ผลพี่น้องบรรยากาศรู้หลังสวนมึงเนี่ยในบ้าน
ไปลงไปปั่นข้างล่างไป
แซ่บ ปีใหม่เอ่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อมากครับพี่
แม่เด้อ
ไปปั่นหน้าบ้านไปเอ้ยไม่คือถือเตา
เขาท่าวะ
แซ่บแซ่บ
ปลาแดงบ่เกิน20 นาทีดิปลาแดงตัวนี้
แซ่บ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 ค่ะแซ่บ
เคยเว้าอาจได้ยินแค่ในความจำคนเคยถามอาจ สิ่งเดียวที่ฉันไม่มีมันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว
Happy New Year 2026 ค่ะ วันนี้เขาดาวน์นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ กินเลี้ยงปาร์ตี้ที่บ้านเล็กๆนะคะ
ไม่เล็กนะ ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กหรอ
วันนี้มาทั้งสองฝั่งเราเหมือนเนาะมา
ใช่ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ครบค่ะทุกคนค่ะ
ยังไม่ครบมาจากอุบลเนาะ
แม่ค่ะ
แล้วก็บ้านเรา
ชลบุรี <laughs> ว่าไรหม่องค่ะพี่น้องค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับมาครับพี่น้องยินดีต้อนรับเด้อ น้ำกันครับ
มือพายกระเป๋าขาวอย่างเขารั้วโรงเรียนที่สองผู้เฒ่า
มาจุ
ภาพความทรงจำตั้งแต่ยัง
ไปกินน้ำ
ผ่านมาเนิ่นนานแต่ก็ยังสู้ทน ฉันเจ้าไปไกลใจยากทำมา
เดี๋ยวมาแต่
แค่พอยังพอเด้อ
เอ้ยพี่น้องของอย่างแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
จานกินผู้เดียวนี่สองจาน แซ่บ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
แซ่บอีหลี
เอาไปมูน้ำ อันนี้น้องเบลน้องเบลเนาะน้องเบลใช่ไหม น้องเบลกำลังย่างหมูกระทะนะครับ อันนี้เพื่อนน้องจ่า เดี๋ยวมาหน่อยได้ลูก มันคือรอเลยวะ แต่เด้อรอปัด ไอ้ไส้ก็ลุงครับ ได้ยังครับ
เอ้ยปีนากาซิขึ้นแล้วเอิญงูเอิญยังมาแล้วสายฟ้า
กินอะไรลูก ถูกต้องโอ้ไอ้เพิ่น อันนี้ใหญ่
ปีนาสายฟ้ากะสิโอ๊ยแม่ครับ อันนี้นะพื้นที่ของเพื่อนผมนะครับแม่อย่ามาใกล้นะครับ
อย่าเพิ่งอะไรเอง
โอ้จ้ะ โอ้โอ้โอ้ นะนะนะโอ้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  นะเออยิ้ม
ครับไปครับก่อน ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ายัง
สวัสดีเซนยอแบบไหน เซนยอเขาสอนสวัสดีครับแบบไหน
กันมาแม่กัน
เจ
นะเอามาแม่มานี่
ให้ป๊าป๊าเปิดให้นะ ไป ให้ป๊าป๊าเปิดนะ
อ่า
นี่น้องก้อนมานี่ ก้อนมานี่นี่มาหาตานี่ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
บางคนถามแค่อยากรู้เรื่องในใจแต่ไม่ได้ฟัง
เออ นั่น
เพื่อจะปลอบเรา
เฮ้ยเป็นตาเสียบเนี่ย
<laughs>